สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้พี่น้อง อยู่กับช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับ ช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอวันนี้ผมได้พาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องเสียงเด้ จะพาพี่น้องมาหากินครับหากินแบบ ธรรมชาติเป็นกบธรรมชาติครับสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดกบซะเด้ วันนี้ครับป้าสีมานบ่เนาะ อันนี้ก็อุปกรณ์ครับ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนประมาณสองร้อยตัวนะครับแล้วก็เบ็ด อยู่ข้างหลังผมนี่ นี่นี่เบ็ด เอาใส่ท่อไว้เดี๋ยวมันจิปักหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศทางบ้านครับ โอ้เห็นไหมครับ ขึ้นมานี่มันจะเห็นวิวสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศทางที่ขึ้นใส่เบ็ดครับพี่น้อง นี่มาครับ เส้นทางนะครับ ย่างประมาณ สองร้อยกว่าเมตรหมดแล้วครับผม ขึ้นภูนะครับโอ้เมื่อยครับผม เอาวันนี้ อยู่กินแบบบ้านๆว่า พาใส่เบ็ดกบครับบ่ได้มาใส่เครื่องเสียงนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีงานครับ ครับผม เอาเดี๋ยวผมไปเบิ้งพาไปเบิ้งอีกนะครับช่วง สีมองไส้เป็นยังไงนะครับบรรยากาศทั้งภูครับผมไป นี่ครับ บรรยากาศมองสีไส้เบ็ดมือแรงครับ บรรยากาศ หลังภูนะครับนี่ โอ้ยเมื่อยพี่น้องครับย่างขึ้นมา นี่ ใส่น้ำไม่นาใส่น้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวไปผมพาไปเบิ้งครับมือแรงครับจิมานบ่ว่างเถอะเนาะ ไป นั่นแหละครับ นี่มองเขาจิใส่มือแรงครับ นั่นก็คือ เถียงที่ เขาจะได้พักมือแรงครับผม คือเถียงผมเองนะครับบรรยากาศงามครับ สุดยอดครับ นี่หลังเขาด้วยครับนี่ ผู้ได้ทางบ้านผู้ได้เอาขึ้นมาผู้ได้อีกหลังนึงครับนี่เถียง ครับมา พาไปใส่ครับมาเลยครับ เอาเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็เข้าทอดเวลาใส่เบ็ดแล้วนะครับ นี่น้ำนองเขาใส่นะครับ นี่นี่นี่ นี่เขาจะใส่จังทีนะครับหอยใส่เรือนแบบนี้นะครับผม นี่เอาปักเลยนะครับผม นี่น้องที่เขาใส่ครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวมึงมือแรงนะครับ เป็นหนองตามภูเขานะครับนี่บรรยากาศเดี๋ยวผมพาเบิ่ง เป็นตุงลุงควายแมบนะครับเป็นควายที่มาเล่นน้ำน้ำตุงลุงนะครับ อยู่บนภูเลยครับพี่น้องนะครับ ครับ เอาเดี๋ยวผมพามึงบรรยากาศนะครับ ครับ ตอนนี้เขาก็ได้เวลาแล้วเนาะเขาสิไปยามเป็ดเด้พี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่เทียงครับค่ำแล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์ครับ ใส่เดือนครับผมนี่เด้ครับ แล้วก็เตรียมของนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ครับมันนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับ พยายามเบ็ดนะครับผม มันหมานบ่เนาะ ไปครับไปเบิ่งครับหลังแรกครับ ครับ หลังนี้พี่น้องครับ หมานหมานครับพี่น้อง เนี่ย นี่กัดบัวไปนี่ อีกแล้วครับ ดีงามนะครับกบ เขาขออนุญาตปลดกันเลยครับ มาแล้วพี่น้อง หลังสองมาแล้วพี่น้อง นั่นนั่นนั่น โอ้มาอีกแล้ว หมานหมานพี่น้องหมานหมาน เดี๋ยวขออนุญาตปลดอีกแล้วหลังสองครับ มาเรื่อยแล้ว ต่อครับ หมานบ่เนาะ น้ำขนนกจอกแก๊กๆแต่หมานบ่ล่ะ โอ้ยหลุดไหม โอ้ยเรื่องนี้หล่อนครับ แก้ไหมแก้ไหม ไปต่อครับ โอ้ตัวน้อยเถอะวะ คือเขียดอันนี้ โอ้เขียดหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวปลดกันครับ ครับไปต่อครับ โอ้กบแล้วครับมันตัวน้อยโพด นี่ เอาอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้ก็น้อยแต่ว่าไงใครก็เก่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้ก่อนหลังนี้ก่อนครับ นี่ โอ้พี่น้องครับมาพ่อแมงดาครับ
Wow.
โอ้แมงดากันครับผม แมงดามั่งเลยวะ นี่ โอ้แมงดาปูครับเนี่ย เอา ใส่เจียวเดียวหอมครับพี่น้องครับในแมงดาพ่อพี่น้องหมานได้หมดเลย ไปครับ เอา เอาใส่ใส่น้องบัน อาจจะเป็นหลังสุดท้ายนะไง โอ้ยบัวถือตัวนี้บ่มาไปครับไปต่อครับ ครับ หลังจากผลงานเมื่อคืนนี้นะครับเขา ได้ใส่เบ็ดมานะครับอ่านี่เขาเตรียมของที่กลับบ้านแล้วนะครับผลงานเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า นี่เลยครับ นี่ครับกบครับ พอได้กินอยู่ครับผม ว่าโอเคอยู่ประมาณโลแล้วครับผม ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับสภาพเตียงนาก็นอนครับนี่แหละ นอนอยู่เตียงครับ เบิ่งเอาครับสภาพเตียง ในบ่พี่น้องอยู่แบบบ้านๆครับ บรรยากาศอยู่ภูด้วยครับนี่ เดี๋ยวผมพาเบิ้งภายนอกครับผม นี่ อ่านี่นี่เถียงที่ผมนอนพักมันนี่ครับ ใหญ่ครับ รองรับได้ครับ เป็นสิบครับมานอนนี่เนาะครับชมบรรยากาศ ถึงภูถึงผานะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องด้วยครับ ติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับกับอ่า หาอยู่หากินนะครับวันนี้บ่ได้มารีวิวเครื่องเสียงนะครับฝากด้วยนะครับเบิดเวี้ยก สตูดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องเบิ๊ดเวี้ยกครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องเสียงเนาะแต่คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ลาพี่น้องไปก่อนครับผมขอบคุณครับ